เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ
มาครับทุกคนครับวันนี้นะครับวันที่ 1 กุมภานะเรามาอัปเดตกิจกรรมเดือน 2 ปี 2025 ไปด้วยกันนะครับโปเกมอนเด่นเดือนนี้นะครับผมก็เป็นไดแม็กมอนเทสนะครับแล้วก็เมกาบังกิลาสนะฮะแล้วก็เลิฟโทลอสนะครับผมตามรูปนี้เลยนะฮะครับเรื่องแรกนะครับแบ็กแบทเทิลนะฮะก็ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 10 กุมภานะก็จะเป็นตามนี้เลยฮะเซนิกาเมะนะครับวันลิกกี้แคลบมอนเทสนะฮะแล้วก็ซอเบิลนะครับชื่อไทยชื่ออะไรวะลืม <laughs> แล้วก็วันที่ 10 ถึง 17 นะครับผมนะก็วันลิกกี้นะครับน้องน้ำแข็งนะฮะฟิจิโอใช่ไหมสกอร์บันนี่นี่ฮิบานี่น้องกันลอกแล้วก็ไทเลสึนะฮะแล้วก็วันที่ 17 ถึง 24 นะครับเป็นวันลิกกี้นะครับตัวนี้ชื่ออะไรมาเมพาโตะเหรอกุคลี่นะครับผมแล้วก็ไทเลสึนะฮะ มาเมพาโตะใช่มันชื่อมาเมพาโตะจริงๆเป็นไงจำได้ <laughs> ยังไม่หมดนะครับเปลี่ยนทุก week เลยมั้งเนี่ย 24 ถึง 3 มีนานะเป็นมาเมพาโตะนะดารุมะกะนะฮะแล้วก็ซอบเบิลนะครับแล้วก็วันที่3ถึง4นะครับ ทำไมมา 2 วันวะนะอ๋อช่วง Event ใหญ่ใช่ไหมเป็นโกดนะฮะเบลดัมมาเมพาโตะดารุมะกะแล้วก็ซอบเบิลนะครับแล้วก็ชาโดเลดนะครับผมนะเปลี่ยนตัวนะฮะเป็นเลจิล็อกนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่3นะฮะ3กุมภาถึงวันที่2มีนานะครับทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นะใครต้องการล่าชาโดเลจิล็อกนะฮะหา shiny เท่ๆนะครับตัวเก่งๆนะครับลุยกันได้นะอดีตลูกรักของผมเอง <laughs> จากนั้นนะครับผมแม็กมันเดย์นะครับก็เป็นตัวตามนี้นะทุกวันจันทร์6โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะทุกเสาร์นะก็จะขึ้นแม็กมอนตามนี้นะครับผมวันจันทร์ที่3นะเป็นมอนเทสนะครับวันจันทร์ที่10นะครับเป็นน้องกันลอกชื่ออะไรวะ โพชิกะลิสึ โพชิกะลิสึ น้องกันลอกนะโฮชิกะลิสึนะครับแล้วก็วันจันทร์ที่17นะฮะน้องมาเมพาโตะนะครับวันจันทร์ที่24นะครับดารุมะกะแล้วก็วันจันทร์สุดท้ายนะจันทร์ที่3มีนาคมนะเป็นเบลดัมนะครับทั้ง5ตัวก็มีโอกาสลุ้น shiny นะแต่ก็ rate ออกค่อนข้างยากนะเอาจริงนะผมคิดว่ามันออกยากพอๆกับตีบอสเลย <laughs> ต่อกันด้วยเรื่อง Mega Raid นะครับเดือนนี้ก็มีทั้งหมด3ตัวนะฮะก็ตัวแรกนะวันที่24ถึง6นะวันนี้นะครับผมนะเป็นเมกาเมดิชัมนะฮะจากนั้นนะฮะวันที่6ถึง17กุมภานะเป็นเมกาบันกิลัสนะฮะปิดท้ายเดือนนี้ด้วยเมกากระจ่อมนะฮะ17ถึง4มีนาคมครับทั้ง3ตัวมีโอกาสลุ้น shiny นะครับก็แนะนำนะสำหรับ2ตัวท้ายนะบันกิลัสแล้วก็กาเบรียสนะครับใครยังไม่มีหินนะสำหรับแปลงเมกาหรือจะหาตัวลอยก็ลุยได้เลยนะครับเก่งทั้งคู่นะครับเรื่องต่อไปนะครับบอส5ดาวประจำเดือนนี้นะครับผมบอส5ดาวเดือนนี้มีทั้งหมด 4 ตัวตัวแรกนะครับเดียนก้านะยังอยู่กับเรานะณปัจจุบันนี้ยังอยู่นะครับก็ตั้งแต่วันที่24 มกราเนาะถึง 6 กุมภาครับแล้วจากนั้นนะก็จะเป็นเลิฟทนลอสนะครับผมร่างยักษ์อยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 17 กุมภาครับจากนั้นนะครับ2ตัวนี้จะอยู่ด้วยกันนะครับผมนะมาพร้อมกันนะน่าจะสลับกันเกิดเหมือนพวกเดียซีดนะครับอีเวนทอลนะครับแล้วก็เซอร์เนียสนะครับผมนะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 24 กุมภานะครับก็มีโอกาสลุ้นชนิดอยู่ 3 ตัวนะอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้นะครับต่อกันด้วย Raid Hour นะ Raid Hour คือชั่วโมงตีบอสนะที่จัดขึ้นในทุกวันพุธนะ6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีบอส1ตัวนะหรือว่าแล้วแต่นะนี่มันไม่ได้ตัวหนึ่งด้วย <laughs> เกิดขึ้นเกือบทุกยิมนะถ้าไม่โดนไข่แทรกนะครับผมนะก็ที่มทเราจัดอยู่บ่อยๆนะยังไงใครสะดวกเล่นที่มทก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมเรียนเชิญนะวันพุธ6 โมงเย็นนะก็พุธแรกนะพุธที่ 5 กุมภานะเดียนก้านะครับจากนั้นพุธที่ 12 กุมภานะเป็นเลิฟโทนลอสนะฮะวันพุธที่ 19 กุมภานะเป็นอีเวนทอลแล้วก็เซเนียสนะครับผมนะมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับทุกคนครับพุธที่ 26 นะครับยังไม่มีมอนประกาศปะ เดี๋ยวนะฮะหรือว่าจะมี raid week อีกนะครับเนี่ยมันไม่ประกาศวันที่ 26 มันหายไป week หนึ่งว่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเผื่อแบบเปิดไปเจอนะแต่ตอนนี้ยังเป็น blank อยู่นะครับเหลือพุธหนึ่งนะพุธที่ 26 ยังไม่บอกว่าตัวอะไรนะครับก็จะไป Event อื่นๆนะครับผมนะต่อไปนะฮะก็เป็น Spotlight Hour นะ Spotlight Hour คือชั่วโมงกิจกรรมนะที่จะมีมอนเกิดขึ้นเยอะเป็นพิเศษนะจัดขึ้นในทุกวันอังคารนะ6 โมงเย็นนะพร้อมกับมีโบนัสในวันนั้นด้วยนะครับอังคารแรกนะอังคารที่ 4 นะอยู่กับคาวาน่านะครับผมโบนัสในวันนี้นะ EVO จะได้ XP คูณ 2 ครับหลังจากนั้นนะฮะวันอังคารที่ 11 นะครับอยู่กับเลิฟคัทเหรอเดี๋ยวนะมันชื่ออะไรนะเลิฟดิสเนี่ยเลิฟคัทปะ เลิฟ คัส เลิฟคัทจริงๆด้วยนะฮะโบนัสในวันนี้นะจับมาได้ Stardust คูณ 2 ครับหลังจากนั้นนะอังคารที่ 18 นะฮะอยู่กับอิงเคคารามาเนโลมันล่าง 2 และล่าง 1 ชื่ออะไรมาอิกะ มาอิกะ <laughs> โบนัสในวันนี้นะฮะจับมาได้ XP คูณ 2 ครับหลังจากนั้นนะครับผมอังคารที่ 25 นะครับก็เป็นวันพิเศษที่ผมว่าผมน่าจะออกไปนะทั้ง 3 ตัว starter มาครบเลยนะแต่ผมมี100ทั้ง 3 ตัวแล้วดินะฮะโบนัสในวันนี้นะจับมาได้ candy คูณ 2 นะแต่มันเป็นวันที่น่าออกไปอ่ะทุกคนใครยังไม่มี100หรือยังไงก็ไปหากันได้นะครับวันอังคารที่ 25 นะย้ำอีกทีหนึ่งผมน่าจะจัด Event วันนี้นะเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับแล้วก็ Event ต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีประกาศมาแล้วนะเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูเป็น Event ที่มีประกาศมาแล้วเนาะนะครับ Small Yet Strong นะครับผมนะอันนี้ก็เป็น Event เกี่ยวกับแมลงตัวน้อยนะฮะเปิดตัวตั๊กแตนเปิดยังวะไม่รู้แต่เป็นตั๊กแตนนะครับผมนะตั๊กแตน Gen 9 วันที่ 5 ถึง 8 นะครับแล้วก็วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะ Community Day ประจำเดือนนี้นะฮะก็ประกาศมาแล้วเนาะน้องตัวนี้เลยนะครับ นะมา 2 ตัวนะครับชื่ออะไรบ้างวะจำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเปิดแป๊บ โอ้โหนี่ผมไม่รู้จักชื่อน้องเลยนะฮะคาบูรุโมะกับโชโบมากินะน้องจริงๆก็เข้าธีมกับไอ้สมอเมื่อกี้อยู่นะครับ2โมงถึง5โมงเย็นนะเราก็จัด Event กันอยู่ที่มท.นะครับยังไงก็อย่าพลาดกันนะมาเล่นด้วยกันได้นะใครอยู่แถวนี้นะครับก็อันนี้จะมี Event แจกโปสการ์ดพิเศษนะ Collectible ประจำเดือนของเราด้วยนะครับของช่องเราเนาะนะใครที่เป็นนักสะสมแล้วก็ได้ของเดือน1ไปแล้วก็ต้องไม่พลาดเดือน2หรือเปล่า <laughs> มาเล่นสนุกด้วยกันนะมีของแจกน่าจะมีเข็มกัดนะครับผมเนาะแล้วก็โปสการ์ดประจำช่องนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยู่แถวมท.หรืออยากมาเล่นด้วยกันหรืออยากเล่นกับผมอยากเจอกันนะก็เรียนเชิญได้นะจริงๆก็มาเจอได้ทุก Event แหละแต่ว่า Event เนี้ยจะเจอกันได้แบบว่าแน่นอนที่สุดนะครับแล้วก็วันที่ 11 ถึง 15 นะครับ Be Love Buddy เหมือนจะยังไม่มีประกาศอะไรปะยังไม่รู้ว่า Event อะไรนะแต่ชื่อนี้นะครับแล้วก็วันที่ 15 นะครับผม 15 Raid Day นะครับเป็นฮูป้าร่างอันบาวนะครับก็มีตัวขายเนาะนะครับตามนี้นะก็ใครพลาดอูป้ายังไม่เคยตีก็มาแล้วนะฮะน้องกลับมาสักที <laughs> แล้วก็วันที่ 18 ถึง 20 นะครับ Scatterlet to the Win นะฮะไม่แน่ใจ Event อะไรยังไม่ประกาศเนาะนะครับวันที่ 24 ถึง 1 นะครับ Road to Unova นะครับอันนี้ประวัติที่ตีบอสวันละตัวไม่มีใน art ที่ให้ผมได้มาพูดถึงเลยแล้วก็วันที่ 1 วันที่ 2 นี่นะครับที่ผมบอก Event ใหญ่นะนี่ Pokemon Go Tour Unova Global นะครับนี่ Event ใหญ่นะฮะทั้ง 2 วันนะครับวันที่ 1 2 มีนาเนาะโอ้โหแล้ววันที่ 1 พลาดไปได้ไงวะเนี่ยนะฮะวัน Battle Max Kingler Giga Max นะฮะโอ้โหมันพลาดไปได้ไงเนี่ยนะครับนี่มันไม่มีรูปเฉยเลยทีควรมีไม่มีเอารูปมาแปะด้วยนะครับนี่1 กุมภาตีบอสปูทำไมไม่มีก่อน <laughs> ตามนี้นะครับผมอย่าลืมนะวันนี้เจอกันบ่าย 2 มท.รถติดแน่นอนนะครับมีรับปริญญานะครับผมเนาะก็เผื่อเวลากันนิดนึงโอ้พูดตอนนี้ทันหรือเปล่าทุกคนเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงไม่รู้ในการเดินทางมามท.นะยังไงเผื่อเวลากันด้วยนะใครอยากมาเล่นด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวนัดตีผมมีกลุ่มนัดอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเนาะว่าเริ่มตรงไหนอะไรยังไงเริ่มบ่าย 2ตรงนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะยังไงฝากไว้ด้วยนะใครพลาด Event ไหนลืมยังไงก็ save ไว้ดูนะครับผมนะฝากด้วยนะสำหรับเดือนนี้นะการอัปเดตข่าวนะครับ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปก็จะพยายามอัปเดตข่าวที่เป็นรายสัปดาห์ราย Event ย่อยๆนะครับผมอัพให้มากขึ้นแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคลิปคอนเทนต์ข่าวที่จะโพสต์กันถี่มากขึ้นนะฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้และที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะครับระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะฮะ ใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีกด thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะไม่เสียตังค์สักบาทนะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดี